สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกวันนี้ครับ เป็นการแข่งขันไทยลีกวันแรกครับเลกสองนะครับ นัดที่ สิบหก นะครับ ไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสองครับ ประจำวันที่ แปด นะครับมกราคมนะครับ หกห้า นะครับ ไทยลีกหนึ่งครับ คู่แรกครับเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ พบสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คู่ที่สองราชบุรีมิตรผลครับ พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ คู่ต่อมาเป็นสมุทรปราการซิตี้ครับ พบหนองบัวครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ แล้วก็โปลิศเทโร เอฟ ซี ครับ พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ นี่สำหรับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับ ต่อไปเป็นฟุตบอลไทยลีกสองนะครับ โปรแกรมไทยลีกสองก็คู่แรกครับชัยนาทฮอตวิลนะครับ พบอยุธยายูไนเต็ดครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็ลำพูนวอริเออร์นะครับ พบคัตตอมลาดกระบังยูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกาครับ คู่ต่อมาเป็นตราด เอฟ ซี ครับ พบราชนาวี เอฟ ซี ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ลำปาง เอฟ ซี พบนครปฐมยูไนเต็ดครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ คู่สุดท้ายเป็นระนองยูไนเต็ดครับ พบกับเกษตรศาสตร์นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ นี่คือฟุตบอลไทยลีกสองครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับผลโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกสองประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รักทีมไหนชอบทีมไหนก็ฝากลุ้นฝากเชียร์กันได้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ จะมีคลิปใหม่มาอัปเดตนะครับ ขอบคุณมากครับ